ค่ะ
อันนี้ในส่วนของแป้งแต่ว่าโรตีสายไหมมันต้องมีส่วนประกอบ
มันต้องมีสายไหมสิ
ใช่หวานหวาน
ถ้ากินแป้งอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ
แล้วเรายังไงเนี่ยหรือว่าสองสาวเขาพาเราไปใช่ไหม
อ๋อพวกนั้นเขาชอบความหวานไงเขาสำลักความหวานเขาไปทำเดี๋ยวเขาจะพาไปดูสายไหม
เขาไปดู ไปดู
เดี๋ยวเราไป
อยู่กับอะไรที่หวานๆนั่น่ก็คือพี่เต่าหน้าหวานของเรา
ใช พี่เต่าเป็นคนทำไส้เป็นคนทำไส้โรตี
พี่เต่า พี่เต่าชอบทำไส้
ลองยืดได้
ไหนลองดิคะ
ทำยังไงอ่ะพี่เต่า
ยืดไว้ก่อนนะ
เฮ้ยเนี่ย ยืดเดี๋ยวคนละข้างคนละข้าง แล้วไงอ่ะ
พอยังคะ
แล้วไงอ่ะ
แล้วก็ทบ
ไม่ ทบอย่างนี้
พี่ เดี๋ยวให้พี่เต่าเล่าก่อนดีกว่าว่าอันนี้ที่เราเห็นอยู่เนี้ยคืออะไรอ่ะพี่
ค่ะกว่าจะมาตรงนี้ต้องผ่านอะไรมาบ้างคะ
ต้องทำอะไรบ้าง
ก็ต้องไปกวนแป้ง
กวนแป้งเสร็จ
กวนแป้ง
แล้วก็เอาน้ำตาลไป
เอาน้ำตาลเคี่ยวกับมัน
เคี่ยวน้ำตาล
แล้วเทลงกับมัน
แล้วก็มารวมกันแล้วก็ต้องรีบทำให้มันเป็นเส้น
ครับ
ค่ะ
เคล็ดลับของการทำตรงเนี้ยมันยากตรงไหนพี่เต่า
ยากตรงที่ยืดเลย
ที่ยืดมันต้องทำยังไงคะ
ต้องแข่งกับเวลาด้วยใช่ไหมคะ
ต้องเร็วต้องแรง
ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
นี่คือสาเหตุที่เขาไม่ปล่อยให้เราทำเลยนะคะ
เพราะว่าเราทำไม่ได้ค่ะ
ก็กลายเป็นเราเห็นตั้งแต่เป็นก้อนน้ำตาลนะคะแล้วก็รีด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 จนกระทั่งกลายมาเป็นแบบนี้เส้นฝอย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 เต็มไปหมด
ทำยากนะต้องบอกคุณผู้ชมว่าเรากินง่ายแต่
ค่ะ แล้วไงอะคะ
เอายังอะ
อ้าวพี่
เฮ้ยพี่เต้า ไปหนีไปซะงั้น
<laughs> ยังไงคะ พี่เอาช้าๆ
ทำไงอะ
เขย่าดึง
ยืดหนึ่งยืดสองแล้วไงอีกอะ
ยืด แค่นี้เหรอคะโหง่ายๆโห
แล้วก็ทบ
แล้วก็ยืด
อ๋อเข้าใจโหเอ้ยเบสิก
แล้วทำเป็นอมวิชาห่วงวิชาไหนพี่เต่าขอดูซิ
ก็ไม่บอกตั้งแต่แรกอันเนี้ย
อืม
คุณกระเต็นคะ ทำไม่เป็นก็บอกกันทำไม่เป็นก็บอกกันเดี๋ยวจะทำให้ดู
อืม อืม
อย่างเงี้ยของมันง่ายๆแรงไม่มีเลยหรือไงหยิบโยงอย่างเงี้ย
อืม อืม นี่ไงแล้วก็แหวะแล้วก็ยืน
นี่ทำให้ดู
รู้สึกเหมือนไทยเก๊กยังไงไม่รู้
หยิบโยงมา
อ่ะสิ
หยิบโยง เฮ้ยพี่เตา
พี่เต่า เราควรจะทำยังไงต่อไปกับมันดีคะพี่เต่า
มันหนักมากพี่เต่าพี่เต่าต้องผสมสูตรผิดแน่ๆเลยอ่ะไม่ โหยมันยากอะคุณผู้ชม
ต้องใช้แรงเยอะมากๆเลยนะ
คือต้องบอกอย่างนี้ว่ามันเป็นศาสตร์และศิลป์ของขนมจริงเพราะว่าขอดูกล้ามหน่อยได้ป่ะพี่เต่าโชว์หน่อยดิ
นี่
นี่วันหนึ่งนี่ทำกี่รอบคะ
โอ้โหทำทุกวัน เอาเชิญพี่เชิญ
ก็ 20รอบครับ
20รอบ
ต้องมานั่งดึงอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
มันใช้เวลาเท่าไหร่พี่เต่ากว่าที่เราจะได้เป็นเส้นโรตีออกมาเส้น
20 รอบ
ครึ่งชั่วโมงครับ
ไหมอย่างเงี้ย ครึ่งชั่วโมงนะคะก็ต้องนั่ง
เท่าไหร่ถึงจะพอคะดูแบบไหนถึงว่าจะใช้ได้แล้วคะ
ก็ให้เส้นมันละเอียดแล้วก็
ลองชิมได้ปะ
ต้องละเอียดกว่านี้อีกใช่ไหมคะ
ได้
กินได้แล้วใช่ไหมคะอันเนี้ย
ได้ครับ
ไหนลองชิมดีกว่าพี่เตนอยากรู้ว่า
มันเหมือนปลาหมึกเหมือนกันนะ
มันเหมือนหมูทุบหมูเส้นนะคะคุณผู้ชม
ใช่เหมือนหมูทุบหมูเส้น
ทำไม่ได้ก็กินได้แล้วกันน่ะ
โอ๊ยเข้าปากไม่ได้อะ
อร่อย นะจมูก มีมุก อร่อยนะคะ แต่ว่ามันต้องให้ได้ที่ก่อนเนอะมันต้องให้เป็นเส้นๆอย่างเงี้ยนะคะ
หวานมากเลย ใช่
พี่เต่าแล้วสูตรเคล็ดลับยังไงไม่ให้มัน สูตรของร้านเราที่มันแตกต่างกับร้านอื่นนี่มันยังไงคะอร่อยกว่านุ่มกว่าเลย
ก็ต้องใส่แป้งให้เยอะ
ใส่แป้งให้เยอะ
อ๋อไอตัวที่กวนๆแล้วมาเทราดเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ
มันจะได้นุ่ม
ตรงนี้แหละที่แต่ละร้านจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
นะคะ เอาพี่เต่าแล้วใส่สีตอนไหนอ่ะ อันนี้เหมือนหมูหยองแล้วนะคะลักษณะ
ใส่สี
ใส่สีใบเตยสีม่วงสีอะไรแล้วใส่ตอนไหนคะพี่เต่า
ก็ใส่ตอนเทน้ำตาล
พี่เต่าแล้วนี่อะไรคะเนี่ย
นะ
สำเร็จแล้วเป็นอย่างนี้
ครับ
หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เหมือนเส้นไหมจริงๆ ก็ถึงเรียกโรตี่สายไหมคุณผู้ชมดูนะคะ
ใช
กว่าจะได้มาแต่ละถุงเนี่ย
เออ
ก็ต้องเป็นหยาดเหงื่อของพี่เต่าและทีมงาน
นะ ใช่
นะคะ ของร้านบางบีที่นี่
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเรานะคะ มาดูถึงก้นครัววิธีการทำแป้งโรตี
ค่ะ
วิธีการทำเส้นสายไหม
ค่ะ
ตอนนี้เหลืออยู่อย่างเดียวไปชิมนะคะ คุณผู้ชมคะเราปล่อยพี่เต่าไว้ตรงนี้ เพราะว่าดูจากท่าทางแล้ว <laughs> ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่
พี่เต๋าคะไม่ต้องช่วยแล้วใช่ไหมคะพี่เต๋าทำเองได้นะคะ
ไม่ต้องแล้วครับ
ป่าบอกไปเถอะ <laughs> ไปกันเถอะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปดีกว่า